ดอกอัญชันอยู่
ยุงมันเยอะนะเนาะ
ตอนนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ที่สามแสบ สามแสบข้างนอกครับ ผมก็จะมาเก็บดอกอัญชันนั่นไงเห็นไหมทุกคน เจอแล้ว
เมื่อกี้เก็บในบ้านมาแล้ว
ใช่นี่
เราเอาไปทำอะไร
ไปทำชากิน ทำชาได้ อู้เดี๋ยวผมเด็ดอันที่มันใหญ่ อันเล็กๆไม่ต้องพูด ใหญ่จัง
อันเล็กๆมันคือมันหุบแล้ว มันก็ใช้ได้นะ มันใช้ได้หมดอ่ะ น้องก้มลงไปแล้วหน้าน้องมันไปจิ้มกับต้นไม้ไง
ยุง แล้วก็
มันไม่ใช่ยุงหรอก
ผมเจออะไร เจออันยักษ์
ข้างล่างอ่ะเต็มเลยน่ะ นั่งลงดิ
ว้าว เราได้เก็บดอกอันใหญ่ๆไป นี่ทุกคนผมได้ยามาด้วย
อย่าไม่เอา
เดี๋ยวผมก็จะเอาไปล้างนะ
ข้างล่าง ข้างล่าง
เอาไปทำชาให้แม่ แม่เขาชอบกินมาก
แต่หม่าม้าขอดอกใหญ่ๆไปจิ้มน้ำพริกหน่อยนะ
ได้ครับ ว้าว
เดินขึ้นไปข้าง
อุ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
นี่น้องกายทำหล่นกับพื้นแล้วครับ
โอ้ อันดิงไปต่อ มาไปต่อ
เนี่ยข้างหลังนี่นะเข้าไปตรงเนี้ยก็หมดแล้ว
ว้าว ตรงนี้มีเพียบเลย ปึ๊กโก
ในมือก็จะหก
อุ้ย อู้ตรงนู้นใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มาก
หมดย่างหมดย่าง
ซึ่งหมดแล้วแต่
หมดแล้วนะครับ
อุ๊ย
ป่ะ
เดี๋ยวก่อนเจออันใหญ่ๆ อันหนึ่งอันนี้ เด็ดออกมา ปึ้ง
โอเค
เยอะมากไปล้าง
ไป ไปครับไป
ซึ่งเราแค่เดินทาง
เดินไป เดินไป นำหน้าไป รีบออกเลย
อุ้มชอบกิน ทุกคนเราอุ้มทำหล่น อือโบ โอเค คน
อ่ะ หล่นอีกอ่ะ
ช่างเถอะ เดี๋ยวต้องเก็บดอกอันใหญ่ไปเอ้า
เวลาก้ม
เรียบร้อยไป
ไป โอเค บ๊ายบาย
ได้ท่อนไม้มันด้วยเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งปิด แต่เราต้องไปล้างกัน
ไม่ล้าง
ล้างมันต้องล้าง เนี่ยเพียบเลย
ล้างตอนกิน
นี่น้องเก็บดอกอัญชันมาเยอะมาก
ยุงมันจะกัดขาเป็นไข้เลือดออกนะ
เราไปล้างกัน
พอยังครับ
อย่าปิด จิ้งบ้านของผมใหญ่มากสองชั้น เดี๋ยวเราก็จะมาล้างกันนะคะ ล้างเลย อู้มีจิ้งจก วิธีการล้าง เราก็ต้องขยำขยำ ขยำ
ขยำแรงแล้วเดี๋ยวมันก็กินไม่ได้นะ
ประมาณนี้ และน้ำมันมาตั้งตรงนี้นั่นไง
ปิดดิปิดได้แล้ว
โอเคแล้วก็ปิด
โอเคแค่นี้นะ
นี่ไง เดี๋ยวผมกินให้ดูหนึ่งอัน แล้วก็โอเค อร่อย
<laughs> ทำไมเขียวจริงๆอ่ะ <laughs> เอาไปไหนอ่ะ เอาไปแอบขายเปล่า
ล้างก่อน
จะไปทำอะไรบอกก่อน จะไปไหน ต้องตามไปดูแอบไปไหนเนี่ย
แหละ
<laughs>
นี่กินมาไหนจิ
ไม่เอาพอเปลือง กาย
เกิน
มาม่าจะเก็บไว้จิ้มน้ำพริกกิน
อู้มีสองอันเอา
เคี้ยวแล้วพูดเดี๋ยวว่ารสชาติเป็นไง
อือหือ ขี้กาก
เออ ไปไหนอีก ไปไหน
เดี๋ยวมาเล่นเล่น
เดินไปเล่นๆจริงเปล่า
โอ้ผมเห็นดอกอัญชันอันใหม่
เดี๋ยวมันเกี่ยวคอลวดหนามอ่ะ
แหละ
นั่นไง <laughs> โอเคบ๊ายบายปิดคลิปก่อน
แต่น้ำลายดู นี่ไงน้ำลายเป็นสีฟ้า
เอา <laughs> บ๊ายบายยังอ่ะ เร็วพอ
แบบนี้ขอไปกินน้ำก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กดแชร์กด subscribe
กดใช้อะไร
ให้เราด้วยครับ
กดไลค์
ที่ ซับแซ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย